ข้อที่ 1 เลย เราจะต้องไม่เปรียบเทียบตัวเรากับใครทั้งนั้น แต่เราจะต้องชัดเจนกับตัวเองว่าเราเนี่ยจะต้องการเป็นใคร เลือก และก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าฉันจะเอาแบบนี้ ฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันต้องการเป็นแบบนี้ ฉันเลือกเป็นคนแบบนี้ ฉันเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันเลือกไลฟ์สไตล์แบบนี้ ฉันเลือกอาชีพแบบนี้ คุณเลือกและตัดสินใจแล้วใช่ไหม นั่นคือข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 คุณจะต้องเอาตา เอาหูของคุณไปดูคนที่คุณเลือกว่าในแบบของคุณ ในแบบที่คุณตัดสินใจ ในแบบที่คุณเลือกอะ มันมีโมเดลแบบนี้ไหม คนสำเร็จสูงสุดในแบบที่คุณเลือก ในแบบที่คุณตั้งใจ ที่คุณตัดสินใจแล้วเป็นใคร ก็คือไอดอลของคุณนั่นเอง คุณจะต้องเลือกว่าเขาเป็นต้นแบบของความสำเร็จว่ามันมีแบบนี้อยู่จริง มันมีคนทำได้อยู่จริง และข้อที่ 3 คุณทำอย่างเดียวค่ะทุกคน ทำและพัฒนาตามโมเดลของคุณ ตามต้นแบบของคุณว่าเขาทำความสำเร็จแบบนี้ เขาคิดแบบนี้ เขา action แบบนี้ นี่แหละค่ะ 3 วิธีจะทำให้เราไม่หมดกำลังใจและจะเป็นทางลัด จะทำให้เรานะคะ ไปถึงเป้าหมายของเราอย่างรวดเร็ว 1 ตัดสินใจกับตัวเองอย่างชัดเจนว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน จะเลือกอาชีพแบบไหน จะใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน 2 ดูโมเดลของคุณ ดูต้นแบบของคุณ ดูไอดอลของคุณว่าเขาอะเป็นใคร เลือกไอดอลมา แล้วคุณก็ดูวิธีคิดในการวิธีทำงาน วิธี action ของเขา และคุณก็ทำตาม มันจะทำให้เรานะคะมาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว เพราะเราเห็นความสำเร็จอย่างชัดเจนว่ามีคนทำได้ เราก็ต้องทำได้ถูกไหม เมื่อเราเห็นชัดเจนในความสำเร็จนั้น เราจะมาพัฒนาแก้ไขปรับปรุง และก็เพิ่มพูนความรู้ว่าสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็จะไปหามาเรียน เราจะต้องไปหามาเพิ่มเติม สิ่งไหนที่เราจะต้องใช้ในเนื้องานของเรา จะต้องใช้ในสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็น เราก็จะไปหาความรู้นั้นมาพัฒนาตัวเองได้ และทำอย่างต่อเนื่อง ต้องให้ระยะเวลาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ถ้าเราทำทำหยุดหยุด มันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีองค์ประกอบทั้ง 3 ข้อนี้ แนวคิดทั้ง 3 ข้อนี้ ความสำเร็จจะไม่ไปไหนค่ะ จะต้องอยู่ในกำมือเราแน่นอน สุดท้ายแล้วเราก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ